สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นหนุ่มนนกุลชานนท์ก็เคยบอกไปแล้วว่าจะขอพักงาน หก เดือน เพื่อพักผ่อน และถ้ามีเวลาก็อาจจะทำหนังสั้น และล่าสุดหลังจากแอฟทักษอรกลับมาจากญี่ปุ่นก็เสิร์ฟความหวานแบบไม่หยุดเลย เมื่อมีการเผยคลิปนนกุลไปเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บซึ่งมีแอฟทักษอรทำหน้าที่พิธีกร งานนี้ทำเอาแฟนคลับ ต่างก็ใจฟู ตั้งหน้าตั้งตารอกันแทบจะไม่ไหว และต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น อยากให้ลัดคิวมาออกวันอาทิตย์หน้านี้เลยค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอแล้ว พิธีกรคนถามคือพี่หนุ่มอีกต่างหาก งานนี้พี่แอฟกับนนกุลโดนแซวหนักแน่นอน เทปนี้ที่รอคอยมานานแสนนาน บอสนิดขา เทปนนกุลกับคุณแอฟทักษอร ขออาทิตย์ที่ สิบสอง นี้ได้เลยจะได้ไหมคะ และต่อมาทางด้าน ไอ จี Polyplus จัดให้ ก็ได้เสิร์ฟความหวานต่อให้อีก โดยการโพสต์คลิปนนกุล พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า โอ้ แขกรับเชิญ บุกมาหาใครคะ โดยในคลิป นนกุลกำลังเดินไปหาแอฟทักษอร เพื่อไปถามอะไรบางอย่าง และยังมีแวะเล่นกับน้องเกลอีกด้วย แต่งานนี้น้องเกลไม่รู้ว่าเขินหรือเปล่า ไม่กล้ามองหน้าหนุ่มนนกุลเลยทีเดียว หลังจากนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาแซวกันสนั่น อาทิเช่น คนหล่อมาหาคุณแฟนสุดสวยของเขา นนกุลเป็นแขกรับเชิญจริงเหรอคะ ลุ้นรอเลยค่ะ เกลเขินพี่นนท์เหรอลูก น่ารักมากเลยน้องเกล สงสัยคงจะเห็นคนหล่อก็เลยเขิน รอเทปนี้มานานแล้วค่ะ และ ไอ จี Polyplus จัดให้ก็ยังโพสต์คลิปต่ออีกว่า แขกรับเชิญถ่ายเสร็จแล้วไม่ยอมกลับบ้านค่ะ ถามว่านั่งรอใคร บอกว่านั่งรอคนสวย โดยในคลิปหนุ่มนนกุลกำลังนั่งมองเทปรายการสามแซบของแอฟทักษอรอยู่ แบบไม่ละสายตาเลยทีเดียว งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแซวกันสนั่นอีกแล้วค่ะ อาทิเช่น รอกลับบ้านพร้อมกันตั้งนานแล้วค่ะ ชอบรอ หล่อมากเพราะคุณทูลหัวของพี่แอฟ กลับบ้านพร้อมแฟนครับ งงมากจ้ะ คุณชานนท์ คุณก็คลั่งรักแฟนเกิน ถ่ายเสร็จก็รอกลับบ้านพร้อมกัน นั่งดูแฟนทำงาน นั่งไปขำไป น่ารักมากๆค่ะ คนโสดตุยกันหมดแล้ว นนกุลเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ แถมชมแฟนตลอด ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว นนกุลดูแลแอฟทักษอรเป็นอย่างดีทุกครั้งที่มีเวลา ยังไงก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ